By.
ดีเจอ้อมค่ะ มาแล้วค่ะคุณผู้ฟังสำหรับ playlist ของเราชั่วโมงที่2นะคะเบิร์มก็เรียกว่าเราจะไล่ชื่อเพลงก่อนอันดับที่15เราเริ่มต้นกับแกล้งลืม Atlas นะคะแล้วก็ต่อกันที่ได้ไหมนะคะ 2P ถ้าจะเอาจริงๆค่ะวงการบันเทิงช่วงนี้ก็จะมี 2P นิดหน่อยมีพื้นที่นิดหน่อยเพราะแบ่งกับ คนที่เดินด้วยนิดหน่อย <laughs> นะคะนะคะก็ติดตามกันต่อไปแล้วก็ต่อกันที่เจฟนะคะแล้วปิดท้ายที่เอาแต่ใจส่วนคนที่ขอเพลงน้องพีพีเดี๋ยวอ้อมไปเช็คซิ ชั่วโมงที่แล้วอ้อมเปิดไปหรือยังนะชั่วโมงที่แล้วเนี่ยอ้อมเริ่มต้นกับ เลือดกรุ๊ปบีคิดถึงสำหรับบอย พีซเมเกอร์ถูกไหมไม่ได้ฟังนานนะคนที่ขอมาอ้อมขอบคุณมากๆเลยเวลามีการหยิบเพลงแบบนี้มามันก็หายคิดถึงนะ
ใช่ครับ
แล้วต่อกันที่รู้กันแค่นี้นะคะโบกี้ไลออนเพลงรักเพลงแรก คิมิวะเมโลดี้ทำให้นึกถึงพี่เชอร์ แคปเชอร์ก็ grad แล้วใช่ไหม
ประกาศ grad แล้วครับ
ประกาศ grad แล้ว
ใช่
แต่เขาก็อยู่เขาพี่เขาก็ดู
เขาอยู่เป็นผู้จัดการต่อ
แลวงกันมาอย่างยาวนานในฐานะแคปนะแคปตันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แคปเชอร์ของเรานะแล้วก็ปิดท้ายกันที่ประกาศให้โลกรู้นั่นคือชั่วโมงที่แล้วนะคะรวมไปถึง ฉันจะมีความสุขให้มากกว่าเธอสถานะเบลอทักครับแล้วก็ Happy Anniversary นั่นแปลว่าอาฮ่าอ้อมยังไม่ได้เปิด พีพี
อือฮึ
ถามว่าทำไมจำไม่ได้บางทีคือคุณผู้ฟังเคยถามตัวเองไหมจำไม่ได้นี่เป็นอัลไซเมอร์ป่าวะอ่ะถามจริงๆพี่กวงเคยมีไหม
โอ้ประจำเรื่องพักหลังเนี่ยสมมุติว่า ว่าจะหยิบของเนี่ยวางไว้แล้วนะว่าเดี๋ยวหยิบไปด้วย
แล้ว
ลืม
ลืมป่ะ
ลืม
เนี่ยเอาจริงๆคุณผู้ฟัง ตอบซื่อๆดิคุณผู้ฟังเอาซื่อๆนะ คุณ มีภาวะลืมนั่นลืมนี่บ่อยไหม อยากรู้จริงๆแล้วบอกอายุมาด้วยนะไม่ได้อยากเช็คอายุแต่อยากรู้ว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย
อือฮึ
การที่เราลืมนั่นนี่ได้อะ มันเป็นเพราะจิตใจเราไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวหรือเป็นอัลไซเมอร์อะถูกปะล่ะ
อือฮึ
บางทีเราก็ไม่มีสติเพราะเราทำหลายๆอย่างพร้อมๆกันบางทีก็ต้องอย่างนั้นเพราะว่าอย่างเงี้ยว่ามันออกจากบ้านอ่ะบางทีก็จะแบบอ้าวลืมกระเป๋าตังค์อ่ะ
อืมๆใช่ๆ
หรือบางทีใส่กระเป๋าตังค์มาแล้วนะแต่มีช่องกระเป๋าประมาณ7ช่อง
อืม
แล้วควานอีกช่องหนึ่งควานไม่เจอก็เข้าใจว่าตัวเองไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา
อือฮึ
แล้วพอกลับบ้านจนเสร็จอ๋ออยู่ในนี้จริงๆตอนตะกี้ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย
อือฮึ
นึกออกปะ มันก็เลยพูดยากอ่ะก็เลยอยากจะถามคุณผู้ฟังว่าคุณคิดว่าคุณเป็นคนมีอาการหลงลืมหรือว่า ไม่ได้เป็นขนาดอาการก็ได้แต่ลืมนั่นลืมนี่บ่อยไหม พูดแล้วลืมหรือว่าหยิบอะไรแล้วลืม หาไม่เจอ ตัวเองวางไว้ตรงเนี้ยเมื่อกี้
อืม อืม
กวงเป็นบ่อยไหม
พักหลังๆนี่เริ่มลืมเก่งขึ้น
เก่งขึ้นใช่ไหมอันเป็นบ่อยไหม
อือฮึ
บางไออันก็บ่อยขึ้นอ้อมก็บ่อยขึ้น
อืม อืม
หรือว่าแก่วะเอางี้คุณผู้ฟังมันมี5สัญญาณเตือนว่าคุณแค่ลืมหรือเป็นอัลไซเมอร์คุณอยากจะลองเช็คกันไหม
อืม อาว่า
อันดับที่1นะคะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าโรคสมองเสื่อมเนี่ยนะคะ เกิดจากอะไรเขาบอกมันเป็นหนึ่งในสาเหตุคือภาวะที่เซลล์สมองตายจำนวนมาก
อือฮึ
โอ้ยฉันอยากเศร้าไงไม่รู้ <laughs> ข้อที่1นะคะคุณผู้ฟังมีอาการหลงหลงลืมลืมความจำแย่ลง เช่นจำสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเขาใช้ว่าจำสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่ได้ ถามซ้ำๆพูดซ้ำๆแต่ในที่นี้นี่หมายถึงแบบ น่าจะเมื่อตะกี้นี้เลยอ่ะแล้วพูดซ้ำอีกถูกปะไม่ใช่ข้ามวันข้ามคืนนะสมมติเมื่อกี้พูดไปแล้ว อ่ะแล้วก็พูดซ้ำอ่ะเป็นไปได้ปะ น่าจะเป็นอย่างนั้น หมายถึงว่าอาการที่เขาบอกอ่ะหมายถึงอย่างนั้นคือ
อือฮึอือฮึ
ถ้าพูดไปแล้วแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้พูด
อืม
อันเนี้ย
อืม
มีสิทธิ์ถูกไหม
มีสิทธิ์ใช่ครับ
ข้อถัดมาค่ะการรับรู้คลาดเคลื่อน เช่นจำทางกลับบ้านไม่ได้หรือเดินหลงในสถานที่ที่เคยใช้เป็นประจำ อันนี้ยัง
ยังอยู่ไม่ขนาดยัง
อันนี้ยังอันนี้ยังอันนี้ยังเอาไว้นะคะเผื่อไว้สังเกตผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้าน
อืม อืมอืม
ข้อที่3ลืมคนคุ้นเคยลืมวันเวลาแต่ไอเราเรื่องจำวันไม่ได้ก็เรื่องหนึ่งแต่ไม่น่าใช่ รู้ว่าต้องทำงานแต่ไม่รู้ว่าจันทร์อังคารพุธพฤหัส ไม่เป็นไรปะ เวลาก็ยังดูเข้าใจอยู่
อืม
ลืมวันลืมคืนลืมคนใกล้ตัวจำชื่อไม่ได้เป็นปะ เราอะ
ไม่ ถ้าเรื่องจำชื่อคนไม่ได้นี่เป็นมาตั้งแต่เกิดแล้ว
จำชื่อคนไม่ได้บางทีหรือประโยคประเภทที่มาทักว่าจำเราได้ไหมแล้วใส่หน้ากากเนี่ยไม่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความจำ
โอ้โฮ อืม
ปัญหาคือไม่รอบรำคาญ จำเราได้ไหม ขอโทษนะคะจำไม่ได้ค่ะ
อืม
จำเราไม่ได้เหรอเราเป็นเพื่อนของ
อืม
แค่ลำพังไม่มีคำว่าเพื่อนของก็ตาเหลือกนะเราเป็นเพื่อนของ
อืม
จำไม่ได้เท่าไหร่ค่ะเราเคยเจอกันเมื่อตอนเรียนปี2คือ30กว่าปีที่แล้วอ่ะจะให้จำเพื่อนของเพื่อนตอน30กว่าปีที่แล้วที่ไม่ได้สนทนากันทุกวัน
อืม
แล้วใส่แมสตอนทักป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ข้อที่3ถูกไหมเราไม่ได้ลืมเขาเพราะเราไม่ค่อยได้จำเขามาตั้งแต่แรกอันนี้เราไม่ผิดถูกป่ะ
อือฮึ
ผ่าน ข้อที่4มีปัญหาเรื่องการใช้ภาษา เช่นมีปัญหาในการเลือกคำที่ใช้มักนึกคำพูดไม่ออกเขียนไม่ถูกเรียกของที่ใช้เป็นประจำไม่ได้เอ๊ะวันนั้นเรานึกคำว่านั่นไม่ออกนะพี่ขวงทั้งคู่เลยอะ
อืม
ไอ้แป้งนั่นอะ แป้งที่ไว้เล่นสงกรานต์อะดินสอพองอะ
ดินสอพอง ดินสอพอง
นึกออกป่ะ
ไม่แต่เนี้ยเราไม่ได้ใช้เป็นประจำไง
สิ่งนี้เราไม่ได้ใช้เป็นประจำเราอาจจะพูดไม่ถูกไม่ได้ผิดใช่ไหม
อืม อืมใช่ผมว่าไม่ผิดอืม
ถูกป่ะ แต่มันถ้าเป็นเมื่อก่อนจะนึกออกเร็วกว่านี้
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ข้อที่5บุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงเช่นแสดงออกทางอารมณ์ที่ไม่เหมาะสมกับสถานการณ์และสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็คือควบคุมอารมณ์ไม่ได้ป่ะ
อืม
มันน่าสนใจนะคะ แล้วเขาบอกเลยว่าหากพบเห็นผู้พลัดหลงที่ติดเข็มกลัด Forget me not เราสามารถช่วยเขาได้ก็สแกน QR code และติดต่อไปที่อันนี้ของจสร้อยก็
อือฮึ
เอามาเป็นประโยชน์นะ
ดีครับ
<coughs> หรือมูลนิธิกระจกเงาเองเขาก็พยายามช่วยเหลืออะไรแบบนี้เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ ที่อาจจะมีสภาวะหลงลืม และเดินออกจากบ้าน
อืม
และลูกหลานน่ะอาจจะตามไม่เจอเพราะฉะนั้นใดๆที่ใส่พวก wristband หรืออะไรเงี้ย
อืม
จะช่วยได้ คุณผู้ฟังมันไม่ใช่เรื่องตลกนะที่เราคุยเล่นให้เหมือนเรื่องตลกแบบเราอยากจะคุยให้มันดูแบบ
อืม
สบายแต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องของสุขภาพที่เราต้องเช็คเวลาที่แบบเหมือนพ่อแม่เขาแบบไว้ลืมแว่นแล้วแว่นอยู่บนหัวเนี่ย มันเป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้จริงๆมันเกิดขึ้นได้จริงๆเพราะอายุมันมากขึ้นถูกไหม
ใช่ใช่ เป็นธรรมชาติของมนุษย์อืม
แต่ว่ามันจะไปถึงเฟสที่เป็นเรื่องของอัลไซเมอร์ไหมมันก็ต้องค่อยๆดูกันไปเพราะบางคนน่ะเขาก็มีนะลืมว่ากินข้าวไปแล้ว
อืม อืม
แล้วก็จะยังไม่กิน ถูกไหม
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยหรือกินซ้ำเนี่ยถ้าคนลืมกินแล้วเขาก็จะกินซ้ำกินซ้ำกินซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันมีโอกาสนะคะสำหรับคุณผู้ฟังก็บอกว่าการจำการลืมเป็นเรื่องปกติ มีบ้างครับแต่ไม่บ่อยอายุ39อันเนี้ยก็อ่ะสมวัยใช่ไหม
อือฮึ
จำได้ลืมได้เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ก็ถือว่าโอเคบางคนบอกว่าลืมบ่อยค่ะออกจากห้องก็ลืมแล้ว
อืม
ไม่ถึงลืมกลับบ้านเหรอหรือลืมห้องที่อยู่ อ๋อแต่เราลืมที่จอดรถ เพราะเราจะจอดรถไม่แน่นอน
อืม
บางทีเราจำไม่ได้ว่าเราจอดรถไปที่ชั้นไหน
อืม
แล้วเดินไล่ชั้น5ชั้นน่ะ
ผมว่าน่าจะเป็นกันเยอะอันนี้
คุณผู้ฟังลืมมั่งไหมที่จอดรถอะ
น่าจะเป็นกันเยอะโดยเฉพาะตามห้างนี่หนักเลยอะ
แต่เราก็จะใช้วิธีถ่ายรูป
อืมใช่
แต่ตัวหนังสือมันก็ซ้ำกันนะ
ก็ใช่
บางทีมันก็
อืม
แบบอย่างเงี้ยนะ แต่สิ่งเหล่านี้ที่พูดกันน่ะเพื่อให้เราไว้สังเกตตัวเองแต่ถ้าวัยคุณยังไม่ถึง
อืม
ก็สังเกตผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างเพราะของอย่างนี้ ต้องว่าความเจริญความทางเทคโนโลยีที่มันเข้ามาและการรับเรื่องที่มันเยอะ ความเครียดที่มันสะสมอ่ะ
อืม
ก็ไม่รู้หรอกว่าสิ่งพวกนี้ที่เคยคาดการณ์ว่าจะเกิดในวันที่อายุเยอะหน่อย มันจะเกิดเร็วขึ้นและเป็นเราหรือเปล่านะคะ
อังคารคลุมโปงสนับสนุนโดย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ BBLAM Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
และแน่นอนค่ะอังคารคุมโปงอาทิตย์หน้าเจอกันอังคารหน้าเจอกันกับคุณแจ็คเดอะโกสนะคะกับ New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะสัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota BBLAM Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อังคารคลุมโปงสนับสนุน